สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้ามาสู่คอร์ส Advanced Training Online ในบทเรียนที่ เก้า นะครับ จากวิดีโอบทเรียนก่อนๆหน้านี้นะครับ ผมก็ได้สอนเพื่อนๆนะครับทำการตลาดไปหลากหลายรูปแบบและตั้งแต่ในส่วนของการสร้างระบบนะครับ สร้างหน้า Squeeze Page ทำการตลาดออกไปเก็บค่าวัดผลนะฮะ มาถึงในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ เราก็ใกล้จะปิดคอร์สกันเต็มทีแล้ว ผมจะมาพูดถึงในส่วนของการเก็บค่านะครับ แล้วก็วัดผลเจ้าหน้า Squeeze Page ของเรา ซึ่งเทคนิคการทำการตลาดนะครับ วิธีการนี้เนี่ยบนโลกออนไลน์นะครับ Internet Marketer เขาเรียกว่าการทำ Split Testing ครับ การทำ Split Testing คืออะไร มันก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อวัดผลหน้า Squeeze Page ตั้งแต่ สอง หน้าขึ้นไปนั่นเองครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของนัก Internet Marketer แล้วประโยชน์ของการทำ Split Testing เนี่ยมันดียังไงล่ะ มันดีตรงที่ว่ามันใช้เพื่อหาหน้าที่ดีที่สุด มีอัตราการกรอกข้อมูลเยอะที่สุด เอาไปทำการตลาดต่อนั่นเองครับ เพราะนักการตลาดหลายคนนะครับ อาจจะมีการสร้างหน้า Squeeze Page เอาไว้หลายหน้า ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ย ผมเองก็มีหน้า Squeeze Page เนี่ยหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นแบบยาว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าหน้าไหนเนี่ยมีอัตราการกรอกข้อมูลเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะต้องมีเทคนิคนะครับในการทำการตลาดแบบ Split Test เพื่อเอาไว้ใช้เก็บค่าแล้วก็ทดสอบนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าหน้า Squeeze Page หน้าไหนที่เราออกแบบแล้วมีอัตราการกรอกข้อมูลเยอะที่สุดนะครับ บางคนเนี่ยสร้างไว้หลายหน้าเลยจนเลือกไม่ถูกว่าจะเอาหน้าไหนเนี่ยออกไปทำการตลาดดี แล้วจะใช้หน้าไหนให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดนั่นเองครับ นี่คือประโยชน์ของการทำ Split Test ครับ ซึ่งประโยชน์ของการทำ Split Test นะครับ มันก็คือการเอาหน้า Squeeze Page เนี่ยสองหน้าเอามาเทียบกัน หรืออาจจะมากกว่าสองหน้าก็ได้นะครับ ว่าหน้าไหน work ที่สุดดีที่สุดนะครับ เราจะได้เลือกใช้หน้านั้นในการทำการตลาดต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะสอนเพื่อนๆนะครับ ใช้เครื่องมือก็คือ Google Analytics นะครับ ในการเก็บค่าวัดผลนะครับ การทำ Split Test นั่นเอง ซึ่งผมจะสอนเพื่อนๆ แบบ Step by Step เลยครับ เดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำ Split Testing กันนะครับอ่ะนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายกระบวนการคร่าวๆก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Split Testing เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะการทำงานของมันเนี่ยมันทำยังไง การทำ Split Testing นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลย มันก็คือการเปรียบเทียบนะครับ หน้า landing page สอง หน้านะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการเปรียบเทียบหน้า Squeeze Page สอง หน้าขึ้นไปนั่นเอง เพื่อหาหน้าที่มีอัตราค่า conversion rate ที่ดีที่สุดนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่น อ่าหน้านี้นะครับกับหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Squeeze Page สองหน้านะครับที่ผมสร้างเอาไว้ โดยนัก Internet Marketer นะครับ เวลาเขาเปรียบเทียบเนี่ยเขาจะใช้หลักการเปรียบเทียบก็คือในส่วนของ header เช่น Squeeze Page ที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเขียนด้วย header ลักษณะนี้ พอเปลี่ยนมาเป็น Squeeze Page ที่สองเนี่ยก็อาจจะเขียนด้วย header ลักษณะนี้นะครับ ก็คือคำโฆษณาในการเขียน header เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาจะใช้ตรงนี้เนี่ยในการ test ว่า เฮ้ย header ไหนนะครับที่คนเข้ามาชมแล้วเนี่ยเกิดอัตราค่า conversion rate ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะใช้หลักการเปรียบเทียบ สอง หน้า เพื่อหาหน้าที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ plugin นะครับ ก็คือ Insta Builder เวอร์ชันสองนะครับ แล้วก็เข้าไปสร้างหน้าใหม่เพิ่มนะครับ ลองสร้างหน้า Squeeze Page เพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งหน้า เพื่อที่จะเอามาใช้ในการทดสอบ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ได้สร้างรอเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งจะมี header ที่ใช้ทักษะการเขียน copywriting ที่แตกต่างกันนั่นเอง คราวนี้นะครับขั้นตอนถัดมาก็ให้เพื่อนๆนะครับ กลับมาที่ Google Analytics เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยผมขอพาทัวร์ของบทเรียนที่แล้วก่อนนะครับ เราจำกันได้ไหมครับว่าบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ Go Tracking นะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของโค้ดของ Google Analytics เข้าไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาดูค่าต่างๆของเว็บไซต์ของเพื่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปดูในส่วนของ conversion rate ก่อนที่เราได้ทำกันไว้นะครับ ในบทเรียนที่แล้ว ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาในส่วนของเมนูการแสดงช่องทางนะครับจำกันได้ไหมนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราได้ทำ flow แบบนี้ออกมา อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับจาก flow ที่แล้วที่ผมสอนเพื่อนๆนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยออกมาแล้วเป็นอัตราค่า conversion rate กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ จะสังเกตนะครับ คนเข้ามาประมาณแสนกว่าคนนะครับ หลุดมาหน้า thank you page เก้าสิบสี่ นะครับ ไปถึงหน้า confirmation ยี่สิบสาม ถือว่าเป็นอัตราค่า conversion rate ที่น้อยมากๆเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เอาไปปรับแก้ไขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับจากวิดีโอที่แล้ว คราวนี้นะครับมาในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่ใน Google Analytics นี่แหละเพื่อที่จะทำ Split Testing กัน ก็คราวนี้นะครับมาที่เมนูพฤติกรรมครับ แล้วมาที่เมนูการทดสอบครับ เราจะทำการทดสอบนะครับหน้า Squeeze Page เนี่ยสองหน้าขึ้นไป ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เมนูสร้างการทดสอบครับ สร้างเลย ในส่วนตรงนี้นะครับ ชื่อการทดสอบเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับเอ่อผมแนะนำว่าใส่ให้มันเข้าใจนิดนึงแล้วกัน อย่างผมใส่เป็นอ่า Squeeze Page นะครับ Test แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของเอ่อ จุดประสงค์นะครับของการทดสอบเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกเป้าหมายนะครับ ซึ่งเป้าหมายชุดที่หนึ่งเนี่ยเราได้สร้างกันเอาไว้แล้วก็คือในวิดีโอบทเรียนที่แล้วก็คือเป็นเป็น Goal Tracking นะครับ ซึ่งผมตั้งชื่อเป้าหมายชุดนั้นไว้เอาไว้ว่า ซี เอฟ หนึ่ง เพราะว่าเราต้องการเก็บค่าในหน้า confirmation page สุดท้ายนั่นเอง ว่าสรุปแล้วนะครับ Squeeze Page ไหนเนี่ยมีอัตราค่า conversion rate ที่ตั้งแต่ลงทะเบียนนะครับ ไปหน้า thank you page ไป confirm email แล้วหลุดไปยังหน้าสุดท้าย ซึ่งเป้าหมายชุดนี้นะครับ เราก็ได้สร้างกันเอาไว้แล้วในวิดีโอบทเรียนที่แล้วนะครับ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เรานะครับติ๊กนะครับว่าการกระจายการเข้าชมทุกรูปแบบอย่างเท่าเทียมกัน ก็หมายความว่าเวลาคนเข้ามา หนึ่งร้อย คนเนี่ยมันก็จะแบ่งไปเข้าชม หน้า Squeeze Page แบบที่หนึ่งเนี่ยห้าสิบ คน แบบที่สอง ห้าสิบ คน คือมันจะกระจายให้เท่าเทียมกันนั่นเอง จะกดเปิดไว้ก็ได้นะครับ หรือจะปิดก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับขั้นต่ำในการใช้งานทดสอบเนี่ย เท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติเนี่ยทาง Google Analytics เนี่ยมันจะติ๊กเอาไว้ก็คือ สอง สัปดาห์ คือใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ย Squeeze Page สอง หน้าเนี้ยในการเก็บค่าวัดผลและทดสอบว่าหน้าไหนดีที่สุดเนี่ยใช้เวลา สอง สัปดาห์นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับอยากได้แบบรวดเร็วเลยเอาสัก หนึ่ง สัปดาห์แล้วกันนะครับ จะได้เห็นผลชัดเจนอ่ะเลือก หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็เลือกขั้นตอนถัดไปเลยครับ พอมาถึงขั้นตอนถัดไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เอาลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ หน้า Squeeze Page เนี่ยแบบแรกนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยเอามาใส่นะครับ เพื่อนๆก็เลือกเลย อันไหนเป็นหน้า Squeeze Page แบบหลักของเพื่อนๆ ก็คัดลอกมาครับ แล้วก็เอามาวาง ลบในส่วนของ เอช ที ที พี ออกนะครับ อ่า แล้วมันก็ทำการโหลดตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้า Squeeze Page แบบ แบบที่หนึ่งของเรา แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตรงนี้ผม เขียนว่าเป็นรูป แบบที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ รูปแบบที่สองนะครับ เราก็เลือกเลยหน้าที่เราจะเอามา test เอามาวางนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลบ เอช ที ที พี ข้างหน้าออกไป อ่า แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่สองนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ Squeeze Page หนึ่ง กับ Squeeze Page สอง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มรูปแบบได้ เป็นรูปแบบที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่โดยปกติแล้ว Internet Marketer เนี่ยเวลาเขา test นะครับ Squeeze Page เนี่ยเขาจะใช้เพียงแค่สองหน้าในการ test ก่อน เพื่อหาหน้าที่ดีที่สุด พอได้หน้าที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยค่อยสร้าง Squeeze Page อันที่สามออกมา แล้วก็เอามา test ใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเกิดหน้าที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดขั้นตอนถัดไปครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ รูปแบบที่หนึ่งกับรูปแบบที่สองนะครับ คราวนี้นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ มันก็คือถามว่าการตั้งค่าโค้ดทดสอบของคุณเนี่ยจะเลือกแบบไหน จะแทรกโค้ดด้วยตัวเอง หรือว่าจะส่งโค้ดไปยังผู้ดูแล ซึ่งเราจะเลือกแทรกโค้ดด้วยตัวเองนะครับ ก็กดนี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาโค้ดตัวนี้นะครับ เอาไปติดตั้งที่ Squeeze Page ของเรา ซึ่งมันบอกว่าหนึ่งนะครับ ให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน้าเดิมของคุณเนี่ยก็คือหน้ารูปแบบที่หนึ่งเนี่ย มีการติดตั้งโค้ด Google Analytics แล้ว ซึ่งเราติดตั้งกันไปแล้วในวิดีโอที่แล้วถูกต้องไหมครับ สองนะครับ มันบอกว่าจากนั้นเนี่ยให้วางโค้ดทดสอบนี้นะครับ ที่แท็กเปิด header นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาโค้ดเนี้ยไปแทรกนะครับ ในสคริปต์ของด้านบนหัวเว็บ อ่า ซึ่งเป็นแทรกเนี่ยในหน้า Squeeze Page แบบที่หนึ่ง หรือหน้าเดิมของเราก็คือรูปแบบที่หนึ่งนั่นเอง ก็คัดลอกไปเลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กลับมาที่อ่า plugin Insta Builder เวอร์ชันสอง นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า Squeeze Page นะครับ รูปแบบที่หนึ่ง ก็คือหน้านี้นะครับ เอส คิว หนึ่ง แล้วก็กดแก้ไขครับ พอเพื่อนๆกดแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับ เพื่อทำการแก้ไข ก็มากดที่รูปเฟืองครับ แล้วมาที่ Script Code ครับ แล้วก็เอาโค้ดตรงนี้วางลงไป เพราะมันบอกว่าให้แทรกไว้ที่ในส่วนของ head ถูกไหมครับ ของหน้า Squeeze Page รูปแบบที่หนึ่ง หรือรูปแบบเดิม เมื่อแทรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด save ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะ ก็ให้เรากลับมานะครับ เมื่อเพื่อนๆกลับมาแล้วนะครับ มันบอกว่าเผยแพร่หน้าเดิมรูปแบบของหน้าอื่นของคุณไปยังเว็บนะครับ เมื่อเผยแพร่เรียบร้อยแล้วก็ให้กดขั้นตอนถัดไปนะฮะ ก็กดเลยครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ในส่วนของการตรวจทานนะครับ มันจะบอกว่า อ่า ตรงนี้นะครับ พบโค้ดการติดตามเนี่ยหลังโค้ดของ Google Analytics เนี่ยบรรทัดที่เท่าไหร่อะเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจมันเนี่ย อันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบที่สองเนี่ยก็คือพบโค้ด Google Analytics เนี่ย ก็คือโค้ดที่เราได้ติดตั้งกันเอาไว้เมื่อวิดีโอที่แล้วจำได้ไหมครับ โค้ด ยู เอ นะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนๆทำผ่านแล้ว ก็ให้กดเริ่มการทดสอบได้เลยครับ แล้วกดใช่นะครับ แล้วมันถามว่าการทดสอบเริ่มแล้วนะครับ ไปยังรายการการทดสอบชึบนะครับ แล้วก็จะขึ้นรายการการทดสอบเนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นว่ากำลังทำงานอยู่นะฮะ นี่คือวันที่เริ่มนะครับ ก็คือวันที่ผมอัดวิดีโอแล้วก็สอนเพื่อนๆอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยคือ traffic เนี่ยมันยังไม่เข้ามา เวลามันเข้ามานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สองเนี่ยมันจะบอกเป็นสีเอาไว้เลยนะครับ เช่นรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ รูปแบบที่สองจะออกเป็นสีส้มนะครับ แล้วมันก็จะวัดกันแบบนี้ แล้วมันจะบอกเลยว่ารูปแบบที่หนึ่งกับรูปแบบที่สองเนี่ย อ่า session การทดสอบมีคนเข้ามาเท่าไหร่ อัตราค่า conversion rate เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็ใครที่มีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือสูงขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับเอาหน้าเว็บไซต์เนี่ยไปทดสอบได้เลย โดยเวลาการเอาหน้าเว็บไซต์นะครับไปใช้งานเนี่ยก็ให้ใช้หน้าที่หนึ่งนะครับในการเอาไปใช้ทดสอบอ่ะเพื่อนๆลองกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตใช่ไหมครับพอกด refresh หนึ่งครั้งปุ๊บนะครับมันจะมีโค้ดตามหลังมา ซึ่งหนึ่ง ไอ พี นะครับที่เข้ามาเนี่ยมันจะสลับไปเรื่อยๆ เวลาเพื่อนๆเอาหน้า squeeze page หน้าที่หนึ่งนะครับที่ทำการติดโค้ดเข้าไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยมันจะทำการสลับให้ คนที่หนึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมาโผล่หน้านี้ พอคนที่สองเข้ามาก็จะมาโผล่หน้านี้ คนที่สามเข้ามาก็จะมาโผล่หน้านี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สลับเพื่อทำการทดสอบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ พอผมเอา copy link ยู อาร์ แอล มาวางอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะมาเปลี่ยนให้เป็นหน้า squeeze page หน้าที่สองนะครับ มันจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนึ่ง ไอ พี เนี่ยมันก็จะซ้ำอยู่หน้าเดิม ถ้าอีก ไอ พี หนึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้ไปโผล่อีกหน้าหนึ่งจะสลับแบบนี้ คนที่หนึ่งเข้ามาหน้าที่หนึ่ง คนที่สองเข้ามาหน้าที่สอง คนที่สามเข้ามาหน้าที่หนึ่ง สลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ เก็บค่าวัดผลอย่างน้อยนะครับ ก็ตามที่เราตั้งเอาไว้ เช่น เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราเซตกันเอาไว้ เจ็ด วัน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสุดสุดท้ายแล้วนะครับ หน้า Squeeze Page ทั้งสองหน้าเนี่ย หน้าไหนมีอัตราค่า conversion rate ที่ดีที่สุดนั่นเอง อ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำนะครับ Split Testing นะครับ ผมถือว่าไม่น่าจะมีอะไรยากเนาะ ง่ายนะครับ ซึ่งเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไว้ใช้ทดสอบนะครับ ว่าประสิทธิภาพของหน้า Squeeze Page ที่เพื่อนๆได้สร้างขึ้นมาเนี่ย ในแต่ละหน้าเนี่ยหน้าไหนดีที่สุด เหมาะแก่การเอาออกไปทำการตลาดมากที่สุด เมื่อได้ผู้ชนะนะครับของหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สร้างหน้าที่สามเพื่อเอามา test กับผู้ชนะต่อ แล้วก็หาผู้ชนะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามแล้วกันว่าวิดีโอบทเรียนถัดๆไปเนี่ยผมจะมาสอนอะไรเพื่อนๆต่อ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ